เศษอาหารนะครับ อย่าทิ้งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไมจึงไม่ให้ทิ้งร่วมกับขยะแห้งอื่นๆนะครับ ขุดดินไม่เป็น หลุมนะครับ พื้นที่รอบๆบ้านเรานะ ขุดดินแล้วก็ ใส่เศษอาหารลงไป ก่อนที่เราจะทิ้งนะครับ ฝนตกด้วย หมดแล้วครับ ครับ นี่ก็คือพื้นที่ ที่เรา นำเศษอาหารมาฝังกลบดินไว้นะครับ ต้นไม้ พอมันย่อยเป็นปุ๋ยแล้ว ต้นไม้ก็ สามารถ นะครับ นำปุ๋ยนั้น กลับมาบำรุงต้นไม้ได้นะครับ งามนะครับเนี่ย เนี่ยเช้าผมก็ฝังไปเยอะเลยตรงนี้ ครับ เดี๋ยวปลูกต้นไม้ได้อีกครับ นี่จุดนี้ก็เคยฝังไว้นะครับอยู่ต้นต้นไม้สูงเลยครับ อะโวคาโดฮะ